วันนี้นะคะเมย์พาทุกคนมางาน Health and Beauty Award ต้องบอกว่า โอ้โห ตกใจมาก คนเยอะมากสื่อดารา แล้วก็เซเลบริตี้แล้วคนที่เข้าเสนอรางวัลเนี่ย ก็เยอะแยะมากมายวันนี้นะคะ บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไร จะสนุกแค่ไหน จะตื่นเต้นแค่ไหน จะเอาบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยมาฝากกับพวกเรา เจอเซเลบริตี้ท่านไหนเราไปดูกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
คือรางวัล The Masterpiece Business of Health and Beauty Manufacturer ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ REVOMED THAILAND ครับ
จริงๆ มันเป็นกำลังใจสำหรับผู้ประกอบการทุกๆคนในการขับเคลื่อนธุรกิจของแต่ละคนคำว่าที่สุด มันไม่มีอยู่จริง เพราะที่สุดของเมื่อวาน มันยังไม่ใช่ที่สุดของวันนี้
เราจะมอบรางวัล The Masterpiece of Influential CEO ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณ คุณวาสนาอินทแสง ซี อี โอ จาก REVOMED THAILAND ครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเกียรติมาก ๆสำหรับ REVOMED ที่เราคว้ามาถึง สอง รางวัลด้วยกัน นั่นก็คือรางวัล ซี อี โอ นะคะ แล้วก็รางวัล The Best Masterpiece ของ Factory นะคะ โรงงานของเราก็ได้รางวัลต้องเรียกว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานของเราทุกคน ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ลูกค้าที่ได้ให้รับความวางใจกับ REVOMED มาโดยตลอด เชื่อได้ว่าคนที่ทำงานกับเราและอยู่กับเราจะทราบดีว่าความทุ่มเทของพวกเราเนี่ยมันคือ ดี เอ็น เอ ของพวกเราที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคนจริงๆ แล้วก็รางวัลนี้จะทำให้พวกเราพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่นุชสำหรับวันนี้
ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกปลื้มใจมากๆ เรารู้สึกว่าความทุ่มเทตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของเรา เจ็ด ปีเนาะตอนนี้เราย่างเข้าปี่ที่
เออใช
เจ็ด แล้ว เราทุ่มเทพัฒนาทุกศักยภาพของ REVOMED ณ วันนี้เราเติบโตจนถึงจุดที่เราอยากที่จะบอกว่า เราเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานที่ต่อไปต่อกรกับระดับโลกได้อย่างสบายมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นปีนี้เป้าต่อไป global แล้วนะคะ ก็อาจจะเจอ REVOMED หลาย ๆ ประเทศแน่นอนค่ะ